ภาษานอร์เวย์เรียก eple แล้วก็ลูกแพรเรียกว่า pære นะคะ นี่ไปเราไปเก็บลูกพลัมกันเถอะค่ะ แม่ดื้อหนาวแล้วเพราะลมพัดนะ เมื่อก่อนบ้านแม่ย่าแม่ดื้อแกก็ปลูกนะ แต่ว่าของแกมันจะเป็นลูกสีเหลืองๆอะค่ะ มันหวาน แต่อันเนี้ยมันจะติดอมเปรี้ยวหน่อย
อยากกินแกงอ่อม อยากกินห่อหมก อยากกินแบบเมนูอีสานเลยค่ะ
อันนี้คือความภูมิใจเลยนะคะ เพราะว่า อะไรนะ ใบแมงลักก็ปลูกเอง เห็ดก็ไปเก็บเอง พริกก็ปลูกเองนะคะ อันเนี้ยย่านางก็เอามาจากเมืองไทยโดยแม่ปลูก ผักบุ้งก็ใบเหลืองมาแล้วนะคะ หนาว นี่ค่ะ ไข่พะโล้บวกขาหมูบวก หูหมูนะคะ เนี่ยแม่ดื้อมีหูหมูใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ แม่ดื้อก็มีคลิปมาให้ดูอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ดื้อไปเก็บลูกพลัมที่บ้านเพื่อนมานะคะ แล้วก็เอามาให้ย่าทำแยม พอเห็นแม่ย่าทำแยมแม่ดื้อก็นึกถึงมะม่วงกวนนะ ก็คือย่าเขาผ่าแล้วก็เอาแต่เนื้อค่ะไป ต้มกับน้ำตาล แล้วก็ใช้ เครื่องปั่นที่เป็นแท่งอ่ะปั่นให้ละเอียดนะคะ แล้วทีนี้แม่ดื้อเห็นแล้วแม่ดื้อก็เลยเอ๊ะมันเหมือนกับเราทำไอ้นั่นเลยค่ะมะม่วงกวน แม่ดื้อก็เลยเกิดไอเดียนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำสำเร็จไหมแม่ดื้อเคยทำมะม่วงกวนที่นอร์เวย์นะ ก็ตามภาพนะคะ ก็ตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยนะคะ ทีนี้พอเห็นว่าลูกพลัมเยอะ ก็เลยจะลองทำดูค่ะ ต้นแอ๊บเปิ้ลที่ทำงานแม่ดื้อนะคะแม่ดื้อจะถ่ายให้ดูใบเขาเหลืองแล้วนะ ปีนี้ไม่ติดลูกเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรแม่ดื้อไม่ได้เก็บไปดองเลยนะ เนี่ย ใบเหลืองหมดแล้วค่ะ ใกล้จะหมดฤดูกาลเขาแล้วเนาะ แล้วก็จะร่วงหมดต้นนะคะ หน้าหนาวเข้ามาแล้วเนาะ แม่ดื้อกำลังขับรถไปที่บ้านเพื่อนนะคะ เพราะว่าจะไปเก็บลูกพรุน ลูกพลัม ไม่รู้เรียกว่ายังไงถึงจะถูกต้องนะ คือมันสุกเต็มเลยค่ะ มันร่วงทิ้ง แม่ดื้อก็เสียดายเนาะ ก็เลยขอเพื่อนนะคะ บอกเขาว่าจะเก็บมาให้ย่า เพราะว่าย่าแม่ดื้อแกทำแยมลูกพรุนอยู่ เขาก็เลยบอกว่างั้นก็ไปเก็บเอาได้เลย เขาให้ไปเก็บตอนที่เขาเลิกงานแหละ แต่ว่าแม่ดื้อไม่สะดวกนะคะ เมื่อวานนี้ทั้งประชุมผู้ปกครอง ทั้งกิจกรรม ก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเลิกงานแล้วจะขับรถไปเก็บเอานะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าแม่ดื้อไปเก็บลูกพรุน แม่ดื้อเรียกลูกพรุนแล้วกันเนาะ ลูกพลัม ภาษานอร์เวย์เรียกพลุมแหม แม่ดื้อจะเรียกว่าลูกพลัมนะคะ เพื่อนก็ไม่อยู่บ้านแล้วค่ะ เพื่อนไปทำงาน แต่ว่าแม่ดื้อขอเขาไว้แล้วนะ ก็จะไปเก็บเอาสัก2ถุงนี่แหละค่ะ พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกพรุ่งนี้ แต่ว่าแม่ดื้อไม่แน่ใจว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่านะ ก็ถ้ามันโดนฝนแล้วมันจะแตก มันสุกแล้วนะคะ ไปเราไปเก็บลูกพลัมกันค่ะ ดูบนเขามีแต่เมฆนะคะ เพราะว่ามันครึ้มนะ ไม่มีแดดมา 3-4 วันแล้วค่ะ ไม่เห็นแดดเลยนะทั้งวันน่ะ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะที่นี่ ยังเยอะอยู่เลย เพราะว่าเพื่อนแม่ดื้อเขาบอกเมื่อแม่ดื้อเมื่อวันอาทิตย์ที่แม่ดื้อมาเก็บเนาะว่าแม่ย่าเขาก็จะมาเก็บเหมือนกันค่ะ วันจันทร์เนาะ อุ้ยกิ่งนี้หัก สงสัยดกมากจนหักนะคะ เป็นพวงเลยเห็นไหม เมื่อวันนั้นร่วงเต็มต้นเลย สงสัยแฟนของเพื่อนแม่ดื้อเก็บทิ้งทุกวันเนาะ เนี่ยไม่ค่อยมีนะ มีอยู่ไม่กี่ลูก เนี่ยเห็นไหม ดกจริงๆนะ อันนี้คือต้นเขานะ เดี๋ยวแม่ดื้อถ่ายให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแม่ดื้อเก็บแล้วแม่ดื้อจะไม่เดินวนแล้วนะคะ แม่ย่าเขาก็เก็บไปเยอะเหมือนกันแหละค่ะ เนี่ยเริ่มไม่เห็นเยอะเหมือนวันนั้น วันนั้นที่แม่ดื้อมาเยอะกว่านี้นะ อันนี้ก็คือน้อยลงไปแล้วค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่มีคนมาช่วยเก็บมันก็ร่วงทิ้งเนาะ แม่ดื้อเสียดายอ่ะ เอาไปให้แม่ย่าแม่ดื้อทำแยม อันนี้ต้นแพร ภาษานอร์เวย์เรียกว่าพาระนะคะ เนี่ยกำลังเป็นลูกเล็กๆของเพื่อนแม่ดื้อนะ แม่ดื้อบ้านแม่ดื้อไม่ค่อยกินผลไม้เก่งเท่าไหร่ กินไม่กี่ชนิด นี่ ลูกยังไม่โตนะคะ อันนี้ยังลูกเล็กอยู่ เนี่ยแอ๊บเปิ้ลก็ดกดกดู ปลูกต้นหนึ่งนี่ย้อยจนว่า เห็นไหมคะ เยอะมากเลยนะ แดงหมดละ วันนั้นแม่ดื้อเอาไป3ลูกก็ยังไม่ได้กินเลย กินไปลูกเดียวนะคะ เหลืออีก2ลูก บ้านแม่ดื้อกินผลไม้ไม่ค่อยเก่งกัน แต่ถ้าแตงโมอะไรอย่างเงี้ยกินกันดีอยู่นะ แต่แอ๊บเปิ้ลแพรลูกแพรอะไรเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ ภาษานอร์เวย์เรียก eple แล้วก็ลูกแพรเรียกว่า pære นะคะ นี่เห็นไหมดูดกเต็มต้นไปหมด ฟินไหมคะ ฝั่งนี้ยังเขียวอยู่ สวยอะ ไปเราไปเก็บลูกพลัมกันเถอะค่ะ แม่ดื้อหนาวละ เพราะลมพัดนะ นี่เอาตะกร้ามาละ แม่ดื้อไปเอาถุงมาใส่นะคะ จะได้ไม่หนักเวลาเราถือเก็บเนาะ ก็ใส่ไปในถุงมา ไปเก็บต่อ เนี่ยกิ่งเนี้ยมันหัก เห็นไหมเก็บไปก็ร่วงไปนะคะ เพราะว่างอมจัดสุกจัดละ ถ้าเป็นบ้านแม่ดื้อแม่ดื้อก็เรียกเพื่อนมาเก็บนะ ดีกว่าต้องมานั่งเก็บทิ้งนะ ถ้าไม่มีคนกิน อุ้ยหล่นเสียดาย <laughs> นี่มาค้างอยู่นี่ เห็นไหมคะ ดื้อเก็บไปก็ร่วงไปนะ แม่ดื้อเก็บเอาด้วยนะ แม่ดื้อเสียดาย อุ้ยดูหล่นหมดแล้ว <laughs> เพราะว่างอมจัดนะฮะ เอาตะกร้ามาลองไว้ เนี่ย ทั้งเก็บทั้งหล่นนะ อุ้ยดูมันหล่นต่อหน้าต่อตาเลยลูกนี้เพิ่งหล่น เนี่ยค่ะร่วงใส่ตะกร้าไปเลย เยอะมาก <sighs> สนุกเนาะ เมื่อก่อนบ้านแม่ย่าแม่ดื้อแกก็ปลูกนะ แต่ว่าของแกมันจะเป็นลูกสีเหลืองๆอะค่ะ มันหวาน แต่อันเนี้ยมันจะติดอมเปรี้ยวหน่อย หรือว่าบ้านเพื่อนแม่ดื้อเขาเป็นแบบว่าพันธุ์อร่อยเนาะ ของแม่ย่าแม่ดื้อมันหวานอย่างเดียว ทีนี้มันก็ไม่มีคนกิน <laughs> แม่ย่าแม่ดื้อเขาก็ไม่ค่อยชอบอันนั้นแม่เขาปลูกไว้ตั้งแต่บ้านตั้งแต่ก่อน ต้นเก่าแม่เขาปลูกไว้อะค่ะ ทีนี้ก็เลยโค่นทิ้งไป งอมหมดแล้วเนี่ย ดูกิ่งเนี่ย ลูก ตะกร้าลองแล้ว ดูหล่น <laughs> ยังไม่ได้เก็บเลยหล่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น มันเก็บง่ายมากเลยนะ แค่เอามือไปโดนมันก็หล่นแล้วค่ะ เพราะว่ามันงอมจัดเต็มที่แล้ว ตอนนี้แม่ดื้อรู้วิธีเก็บแล้ว เอาตะกร้ามาลองเก็บง่ายอ่ะ คิดเอาเอง แล้วมันก็ work จริงๆด้วย ลูกสีเข้มๆก็จะแบบสุกงอมนะคะ สุกจัด เสียงแม่ดื้อพูดไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ เพราะว่าลมพัดนะคะ หนาว แม่ดื้อมาเก็บนี่ก็หน้ายังไม่ได้ล้างเลยนะ <laughs> ตื่นนอนจากที่ทำงาน ทำงานเสร็จก็มาเลยค่ะ พอเก็บลูกมันร่วงลงมาปุ๊บ กิ่งมันก็ขยับขึ้นไปข้างบนเลยนะ <laughs> ลูกสูงๆก็เก็บไม่ค่อยถึงนะ แขนสั้นขาสั้น นี่ดู แดงแล้วค่ะ สุกแล้ว ถ้าเขย่านี่ร่วงหมดเลยนะเนี่ย พอลูกเขาร่วงลงมาปุ๊บแม่ดื้อเก็บเนี่ย กิ่งเขาก็จะขยับขึ้นไปสูงอีกหน่อยนึงนะ ลูกยังไม่แดงเอาเก็บไว้ก่อน เอาเก็บไว้ให้มันสุกนะคะ แดงหมดแล้ว ตายแล้วน้อย มันกินไม่ทันนะเนี่ย เยอะเกิน โหลูกนี้เบ้อเร่อเลย นึกว่าหนอนตกใจหมด ใบเขานะคะ ตอนแรกไม่ได้นึกว่าหนอน แต่ถ้าลูกกำลังกินอร่อยนะ กินดิบนะ ไม่ได้ไปกวนนะ ลูกแบบว่าเนี่ยมีติดเขียวๆหน่อยนึงอย่างเงี้ยจะกินอร่อยนะ แต่ว่าแม่ดื้อยังเช้าอยู่ไง ยังไม่อยากกิน วันนั้นมาก็เก็บไปกินไปนะ แต่ว่าวันนี้มันเช้าอยู่ค่ะ แม่ดื้อยังไม่อยากกิน อยากกลับไปกินข้าวก่อน นี่เก็บไปก็ร่วงไปนะ โอ้ยหักเลย ตายแล้วน้อยกูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจหักกิ่งมันนะ มันหักเอง <laughs> กิ่งหนึ่งนะเพื่อน ขอโทษนะจ๊ะ เดี๋ยวไปทิ้งให้ เอาวางไว้ก่อน วันนี้เน่าคากิ่งเลย เดี๋ยวเด็ดลงให้ ไป เอาไปเทกันค่ะ เยอะละ นี่นะคะ ได้มา2ถุงก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ได้ลูกเขียวมาด้วยหน่อยหนึ่ง อันนี้แม่ดื้อจะไปกินเองนะ แม่ดื้ออยากกินแบบไม่ค่อยหวานมากนะคะ คิดว่า ไม่เคยเก็บเหมือนกัน แต่ว่าลองไปหน่อยหนึ่ง จะเอาเนี้ยจะไปกินนะ ไม่ได้ให้ย่าหรอกค่ะ ให้ย่าเขาเลือก แล้วก็ต้นอันไหนเขาไม่เอา แม่ดื้อจะเอาเขียวๆนี่แหละค่ะ ไปกลับบ้านกันค่ะ ไปทำงานบ้านต่อนะ โอ้ยดูบนเขา ฝนจะตกแน่ๆเลยเนี่ย ดีนะแม่ดื้อมาเก็บก่อน ดูบนเขาเลยนะ เมฆเต็มเลย ฝนต้องตกแน่ๆ นั่นตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว เก็บเสร็จฝนตกพอดีเลย เดชะบุญ แม่ดื้อทำงานบ้านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ดื้อจะแกงเห็ดนะ แล้วก็จะต้มขาหมูนะคะ ได้มาหลายวันละ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างอื่นไปซะก่อน แล้วก็ดูข้างนอกนะ ฝนตก แม่ดื้อก็ต้องทำในบ้านนะคะ พี่ยิ้มก็จะได้หอมปลาร้าทีเนี้ย แต่ว่าแม่ดื้อจะให้ดูตอนทำเสร็จนะ เพราะว่าครัวแม่ดื้ออย่างที่บอกเนาะ ตัวดูดใช้ได้นะคะ แต่ไม่มีไฟ แม่ดื้อยังไม่เปลี่ยนนะ ก็คือมันก็ยังดูดกลิ่นดูดอะไรได้ใช้ได้ แต่ว่าแค่ไม่มีไฟแค่นั้น แล้วอากาศมันเป็นอย่างเงี้ย มันมืดค่ะในบ้าน ก็เดี๋ยวแม่ดื้อทำก่อนนะคะ จะพาไปเก็บ อะไรนะ ใบแมงลักนะคะ ผักอีตู่ ที่พื้นยังมีฝนอยู่แล้วนะ ฝนหยุดแป๊บนึงนะคะ แม่ดื้อก็เลยรีบลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปแกงใส่แกงเห็ด นี่ดอกเหลืองแม่ดื้อ แม่ย่า ร่วงหมดแล้วนะคะ ไปเก็บไอ้นี่กัน ต้นใบแมงลักค่ะ ผักบุ้งก็ใบเหลืองมาแล้วนะคะ หนาว อ้าว ใบเป็นจุดด้วย สงสัยแม่ดื้อต้องตัดผักบุ้งด้วยแล้วค่ะเนี่ย ไม่ได้เอามีดลงมาเลย แต่วันนี้จะทำกับข้าวเยอะอะ ผักบุ้งไว้พรุ่งนี้แล้วกันเนาะ หรือว่าไว้วันเสาร์ พี่ดื้อก็กินดีดีนะ แม่ดื้อไว้ผัดวันเสาร์ด้วย เพราะว่าพี่ดื้อก็ชอบกินค่ะผัด ไป ต้นอันนี้ก็ใบขวางทางเชียว แม่ดื้อเอาไม้มาเสียบกั้นไว้ก็ไม่อยู่นะ ทำไงดีวะ ต้นผักอีตู่ก็ใบเหลืองแล้วนะคะ ต้องรีบกินนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กินค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอจัดการต้นอันนี้ก่อนนะคะ มันล้มค่ะ แม่ดื้อเสียบไว้แบบนี้นะ เผื่อเขาจะช่วยค้ำ นี่ค่ะ เป็นหัวเริ่มใหญ่ละ แต่คงไม่ได้กินหรอก เพราะว่ามันหนาวแล้วนะคะ ก็คงจะได้กินใบต้มใส่มาม่านี่ค่ะ น้ำหยดสวยๆ น้ำกลิ้ง ต้นอันนี้ต้นตั้งโอจากเมืองไทยนะคะ เนี่ย อวบสวยเชียว แต่ว่าทางนี้แห้งเหี่ยวนะคะ แม่ดื้อเอาไว้ข้างบนไง แม่ย่าบอกว่ามันร้อนนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านผักเนี่ย ชั้นบนมันใกล้กระจก มันก็เลยร้อน ส่วนมะเขือเทศลูกนี้ก็ยังเป็นสีส้มอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง จะแดงให้แม่ดื้อไหมเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย จะได้กินไหม เอ๊ะ แม่ดื้อคิดไปเองหรือเปล่า เหมือนใบเริ่มเหลือง ใบเริ่มเหลืองค่ะ เฮ้ย มันจะตายจริงๆนะคะเนี่ย นี่ ใบเขาแห้งไปแล้วอ่ะ ดูกำลังเริ่มแบบขอบน้ำตาลเนี่ย ต้นนี้แบบว่าอาการแย่กว่าเพื่อนเลยนะคะเนี่ย เหลืองกว่า ต้นนี้ก็ยังไม่เหลืองเท่าต้นนั้นนะ อันนี้ดอกที่ออกใหม่ คงไม่ได้กินหรอก ดูว่าเหลืองแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ปลูกผักบ้านแม่ดื้อก็ได้ไม่กี่เดือนเนาะ ไป เดี๋ยวจะจัดการต้นผักอีตู่ก่อนนะคะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้กินเหลืองหมดละ เดี๋ยวแม่ดื้อขอตัดผักก่อนนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ตัดอยู่นี่ก็ได้กลิ่นหอมนะ แบบ อยากกินแกงอ่อม อยากกินห่อหมก อยากกินแบบเมนูอีสานเลยค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อทำกับข้าวอีสานให้ลูกกินนะ แม่ดื้อก็เลยชอบอาหารอีสานนะ คุ้นเคยกับอาหารอีสาน ถึงแม้ว่าจะอยู่กรุงเทพก็เถอะ แต่ว่าแม่เขาก็ทำให้เรากินไง แม่ดื้อก็ชอบ ขนมจีนน้ำยาเนี่ยกินทุกอาทิตย์นะ วันเสาร์ เวลาแบบว่าจะถึงวันเสาร์อย่างเงี้ย วันศุกร์ แม่จะถามแล้ว พรุ่งนี้กินอะไร ก็คิดไม่ออกก็ขนมจีนไว้ก่อนนะคะ ขนมจีนเนี่ยกินทุกอาทิตย์ พูดแล้วก็คิดถึงบ้าน คิดถึงแม่ ทำไมแบบว่า โควิดไม่หมดไปสักทีเนาะ จะได้กลับบ้านนะ ไม่ได้กลับบ้านมา2 ปีละ ตั้งแต่มีโควิดนะคะ แม่ดื้อก็คิดถึงเมืองไทยนะคะ
ได้เยอะเลยนะคะ เต็มกะละมังเลยเนี่ย แต่ว่าใบเขาจะบางๆนะ เขาจะแบบว่าเหมือนอากาศหนาวหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าได้กลิ่นก็โอเคค่ะ แม่ดื้อปลูกได้ แม่ดื้อก็ดีใจเนาะ มาอยู่นอร์เวย์ไม่เคยปลูกได้สักทีนะคะ เนี่ยปีแรกที่แม่ดื้อปลูกได้นะ แล้วอันนี้เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาไปทิ้ง แอบเห็นมะเขือเทศแม่ดื้อหล่นลูกนึง ลูกน้อย เนี่ย โอ้ย มันจะแดงทันให้แม่ดื้อได้กินไหมคะเนี่ย ปีหน้าแม่ดื้อต้องปลูกเร็วๆละ ปีนี้รู้สึกปลูกช้าเกินไปมั้ง ไป ขึ้นบ้านกันค่ะ แม่ดื้อมีชะอมนะ ที่แม่ดื้อซื้อเอามาใส่ฟรีซไว้นะคะ ก็พอดีเลยจะได้แกงใส่กันเนาะ นี่ค่ะ ผักอีตู่แม่ดื้อนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหม้อเดือดก็จะไปใส่หม้อนะ แล้วก็อันนี้ค่ะ อะไรนะ ชะอมที่แม่ดื้อล้างแล้วก็เด็ดไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ฟรีซไว้นะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาไปใส่หม้อนะ ก็กดให้จมน้ำแกง แล้วก็ปิดฝาปิดเตาได้เลยนะคะ ได้กินดีเลยค่ะ ถ้าเกิดใครแบบอยู่ไกลตลาดเหมือนแม่ดื้อเนาะ เข้าเมืองทีแบบข้ามเขาหลายลูกข้ามทะเลอย่างเงี้ยนะคะ ก็ซื้อมาเก็บไว้นะคะ ใช้ได้จริงค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนแกงเสร็จนะคะ อันนี้เป็นใบอะไรนะ ใบยะนางนะคะ บ้านแม่ดื้อน่ะ แม่เขาปลูกไว้หลังบ้านนะ แม่ดื้อก็เอามาล้าง แล้วก็เอามาหั่นนะ เอากรรไกรตัดนะคะ ล้างผึ่งให้แห้ง เอากรรไกรตัด แล้วก็ใส่ถุงซิปล็อก เนี่ยค่ะ อุ้ยไม่ใช่ถุงซิปล็อก ถุงสุญญากาศนะ แล้วแม่ดื้อก็เอามาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มา freeze ที่นอร์เวย์ เนี่ยแม่ดื้อเหลืออยู่3ถุงนะคะ ไม่ได้กลับเมืองไทย2ปีแล้ว แต่ว่าแต่ละถุงนี่เยอะนะ เพราะว่า เราดูดเอาลมออกหมดมันก็เลยเป็นแบบนี้ ก็ให้ไว้เป็นไอเดียนะคะ เผื่อใครอยากเอามาแบบแม่ดื้อบ้าง เพราะว่าย่านางกระป๋องที่นี่ไม่อร่อยเลย แล้วก็เอามาปั่นเองเข้มข้นนัวอร่อยค่ะ แต่ว่าที่บ้านเราตอนนี้เห็นมีแบบเป็นผงขายแม่ดื้อไม่เคยกินนะ เดี๋ยวกลับไทยปีหน้าจะลองซื้อมาลองทำนะคะ ถ้าอร่อยถูกใจก็จะหอบไอ้ที่เป็นผงกลับมานอร์เวย์ค่ะ แต่แบบนี้ก็เอามาง่ายนะไม่ยาก เวลาใช้ก็ตัดแล้วก็เอาใส่เครื่องปั่นได้เลยนะคะ แม่ดื้อก็ใช้เครื่องปั่นนะ อันนี้เราก็ล้างมาจากบ้านแล้วเนาะ ล้างมาจากเมืองไทยแล้วค่ะ ก็ใช้ได้เลยนะ เนี่ยเยอะนะ เห็นอย่างเงี้ย เอาออกมานิดเดียวนี่เยอะมากเลยนะ โต๊ะบ้านแม่ดื้อสะอาดนะ เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แกงหม้อหนึ่งอันนี้หม้อใหญ่เลยนะ เนี่ยใช้ไปยังไม่ถึงครึ่งเลย คือมันเอามาง่าย ก็อยากจะบอกนะคะ แม่บ้านเมียฝรั่งทั้งหลาย ถ้าเกิดใครอยากจะเอามา เราก็ที่เนี่ยมันมีเครื่องปรุงเครื่องปั่น มันไม่ได้ลำบากลำบน มันทำง่ายอะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอไปปั่นกันนะคะ แล้วก็ไปแกง เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยนะ แม่ดื้อยกมาตรงประตูนะคะ เพราะว่าตรงนี้แสงสว่างมีนะ นี่นะ กลิ่นปลาร้าคลุ้งบ้านเลยค่ะ นี่เป็นไงคะ เห็นไหมเนี่ยชะอมที่แม่ดื้อบอก ใส่ลงไปแค่นั้นนะคะ แล้วมันจะสุกเองเลย ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรนะ ไม่ต้องไปสนใจกับหม้อเดือดนะ เพราะว่าหม้อมันร้อนนะคะ แม่ดื้อนี่หม้อใบใหญ่นะเนี่ยดูมือแม่ดื้อนะ เนี่ยคือหม้อใบใหญ่ที่สุดของอีเกียเลยค่ะ อีเกียเลยค่ะ ของอีเกียเนาะ บ้านเราเขาเรียกอีเกีย แล้วเดี๋ยวแม่ดื้อก็จะปิดฝาแล้วนะคะ หอม แต่ว่าสามีก็คงไม่หอมด้วยนะ พี่ดื้อก็คงไม่หอมด้วย อันนี้คือความภูมิใจเลยนะคะ เพราะว่า อะไรนะ ใบแมงลักก็ปลูกเอง เห็ดก็ไปเก็บเอง พริกก็ปลูกเองนะคะ อันเนี้ยย่านางก็เอามาจากเมืองไทยโดยแม่ปลูก แล้วก็ชะอมนี่ซื้อมานะ ดูน้ำแกงนะ แบบว่าเข้มข้นเลยนะ เนี่ย แบบมันเป็นความภาคภูมิใจนะ ดีใจมาก เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะรอให้เขาเย็นนะ แล้วก็แม่ดื้อก็ จะตักแบ่งให้เพื่อนนะคะ นี่เห็ดอันนี้คือเห็ดเมือกนะ แม่ดื้อเอามาใส่ผสม เห็ดเก่าแม่ดื้อเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะคะ ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะ หายากมาก เห็ดชนิดนี้อร่อยนะคะ เห็ดเมือกน้อยน่ะ เก็บแบบมีความสุขมาก เวลาเจอเป็นป่าเลย ทุกวันนี้เขาไม่เกิดค่ะ ป่าโดนตัดแล้วป่าแห้ง เขาก็เลยไม่เกิด เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูดอกบาน ดอกบานกับดอกตูมนะคะเนี่ย นี่ดอกบาน ดอกตูมก็อยู่ข้างๆ ดอกตูมก็อยู่ข้างๆกันเนี่ยนะคะ แกงเห็ดนัวๆ เข้มข้นเข้มข้น ไป เดี๋ยวแม่ดื้อจะไปทำกับข้าวอย่างอื่นต่อนะคะ วันนี้วันทำกับข้าวอะ พี่ดื้อกับพี่ยิ้มนี่กลับมาบ้านนี่หอมระหึ่งนะ <laughs> ทนกลิ่นอาหารแม่ดื้อ ไปค่ะ
กลิ่นปลาร้าคลุ้งบ้านนะคะ ต้องเปิดประตูหนาวนะ แต่ต้องเปิดเพราะว่าเดี๋ยวพี่ยิ้มกับพี่ดื้อ เลิกงานแล้วก็เลิกโรงเรียนมาก็จะมาบ่นแม่ดื้อนะคะ พี่ยิ้มอะไม่เคยบ่นอยู่แล้ว แต่พี่ดื้ออะบ่นตั้งแต่เปิดประตูเข้าบ้านค่ะ <laughs> เปิดประตูตรงนี้ไว้ให้อากาศมันระบายหน่อยนะคะ เดี๋ยวนางกลับมานางจะหอมด้วย เดี๋ยวแม่ดื้อจะลองทำลูกพลัมกวนดูนะคะ นี่อันนี้ที่แม่ย่าแบ่งมาให้ แม่ดื้อไม่ได้ล้างนะ เพราะว่ามันไม่ได้สกปรก แม่ดื้อเก็บมาจากต้นนะ แม่ดื้อก็จะผ่า แล้วก็จะเอาเม็ดเขาออกนะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มใส่น้ำตาล ก็จะใส่น้ำตาลแล้วก็กวน แล้วก็จะใช้เครื่องปั่นที่เป็นแท่งนะคะ ปั่นให้เนื้อละเอียดนะ แล้วก็จะไปตาก เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันนะ นี่แกงเห็ดได้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งให้เพื่อนด้วย กลับมาแล้วเหรอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปโรงเรียนสนุกไหมลูก
Klarer du?
รู้ไหมแม่จะทำแบบไทย แม่ไม่ทำซิลแต่เธอแม่ไม่ทำแยมเหมือนย่า ไปโรงเรียนสนุกไหมลูกวันนี้
Snurra.
งั้นแม่ดื้อขอทำงานกันนะคะ แม่ดื้อฟังคำสาปฟาโรห์ด้วยนะคะ ตอนเป็นสาวอ่าน ซื้อตั้งหลายเล่มนะ แต่ว่าแม่ของแม่ดื้อเอาหนังสือแม่ดื้อทิ้งนะคะ ตอนที่ย้ายบ้าน แกว่าของเยอะ แกก็เลยเอาไปทิ้ง เอาไปขายค่ะ ไม่ได้ไปทิ้งหรอก เอาไปขายพวกรับซื้อของเก่านะคะ แม่ดื้อก็เสียใจนะ เพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้อีกแล้วเนาะทุกวันนี้ เมื่อตอนสมัยเรียนนะอ่านโหติดมากเลย ติดเพราะอะไรรู้ไหมรูปสวย ชอบเมมฟิส เมมฟิสหล่อ มีช่องเนี้ยค่ะเขาอ่านไวกว่าเพื่อนนะ ไปถึงหลายตอนละ ช่องอื่นๆก็ยังแบบช้าๆอยู่ อันนี้เป็นเม็ดเขานะคะเนี่ย แม่ดื้อเอาออก แม่ดื้อเปลี่ยนมาใส่หม้อนะคะ เพราะว่าเวลาที่แม่ดื้อใช้เครื่องปั่นกดลงไปมันจะได้ง่ายๆ มันจะได้สูงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะเอาไปตั้งไฟนะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึง ใส่น้ำนิดนึง ก็ หวานแค่ไหนก็ใส่น้ำตาลกะเอานะ เพราะว่าลูกพลัมแต่ละบ้านก็หวานไม่เท่ากันเนาะ เดี๋ยวแม่ดื้อทำเสร็จแล้วค่อยมาดูนะคะ
Ser plomme, ja.
Ja, skal tørke den.
Gjøre på nytt, du hadde prøvd før.
Vi gjort det med mango før, men det er første gang jeg lager plomme. พี่ถามว่าแม่ดื้อทำอะไรนะคะ แม่ดื้อบอกว่าแม่ดื้อทำลูกพลัมกวนนะคะ ไม่เคยทำมาก่อนนะ อันนี้เป็นครั้งแรก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แม่ดื้อเอาตากบนกระดาษไขนะคะ ทั้งหมดที่แม่ดื้อทำได้วันนี้นะ ก็ได้2แผ่นเต็มนะ แล้วก็อันนี้เศษมันนะคะ อีกแผ่นหนึ่ง เดี๋ยวแม่ดื้อก็เสร็จละ ก็จะรอนะคะ จะตากไว้ตรงนี้จนเขาเซ็ตตัวนะ พอเขาเซ็ตตัวอยู่ดีแล้วแม่ดื้อก็จะไปแขวนที่ราวตากผ้านะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขออนุญาตไปเก็บครัวก่อนนะคะ วันนี้ยุ่งทั้งวันเลย เดี๋ยวให้ดูต้มอันนี้ด้วย ต้มอะไรนะ ต้มพะโล้แม่ดื้อค่ะ รอแป๊บนึง พะโล้ก็กำลังเคี่ยวอยู่นะคะ แม่ดื้อใส่หูหมูไปด้วยนะ เพราะว่ามีหูหมูไปเจอในฟรีซนะคะ เนี่ยนะ ขาหมูกับหูหมูแล้วก็ไข่นะคะ ก็เคี่ยวให้ไข่แข็งๆนะคะ วันนี้ก็วันทำกับข้าวนะ ทำกับข้าวทั้งวันเลยค่ะ ก็จะเคี่ยวต่อไปนะคะ ให้ไข่เขาแข็ง ให้หมูเปื่อย นี่ค่ะ ไข่พะโล้บวกขาหมูบวกหูหมูนะคะ เนี่ยแม่ดื้อมีหูหมูใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อจะกินข้าวแล้วค่ะ ทำงานมาทั้งวันละ กินข้าวเย็นกับแม่ดื้อนะคะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อกินไปละ